วันนี้ครับกับอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ high class เลยทีเดียวนะครับกับ Vespa เอส หนึ่งสอง ห้า ไอ ตัวนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้ test กับ Dr.api smart garage ดู แล้วก็เรียกดูรหัสความผิดปกติได้ดูปัญหา แล้วก็ลบข้อมูลดูกับ Vespa นะครับ ตัวนี้เป็นคลาสหนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็เราลองดูว่าการเชื่อมต่อ แล้วก็การเรียกดูข้อมูลต่างๆ เขาจะอยู่ประมาณไหน ข้อมูลหน้าพารามิเตอร์ก็ อยู่ประมาณไหนนะครับ ก็วันนี้เรามีโอกาสได้ทดสอบ คือหลายๆรุ่นนะครับ มีเยอะมากมายที่ให้เรา test กันนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เมื่อไหร่ที่เราเจอรถและมีรถเข้ามาให้ได้ทดสอบนะครับเผื่อเป็นในทางสำหรับเพื่อนช่างเวลาเจออันจริงๆครับ รุ่นเนี้ยมันเข้ามาแล้วจะทำยังไงก็ต่ออยู่ตรงไหนเสียบขั้ว ดี ที ซี หรือว่า K-line เสียบเข้าตรงไหนนะครับ แล้วก็การเนี้ยดูการเข้ารุ่นต่างๆเนี้ยเข้ายังไงเพื่อเป็นไกด์เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆช่างทุกคน ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ได้พยายามเข้ามาอีกหลายๆรุ่นนะครับแต่มีโอกาสก็จะเอามาให้ดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้สนใจที่จะเรียนรู้ในการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ก็เอาอีกรุ่นหนึ่งนะครับเวป้าครับเป็นถือว่าเป็นแบรนด์ นะครับอิตาลีที่กำลังได้รับความนิยม ซึ่งราคาเป็นสกูตเตอร์สามารถเป็นสกูตเตอร์ที่ มีตำนานยาวนานแล้วก็ราคาค่อนข้างจะสูงใช้ได้สำหรับแบรนด์นี้นะครับ แล้วก็เป็นระบบวจิต ตัวนี้นะครับก็ตรวจสอบก็จะอยู่ต่อกล่อง U-Box สำหรับ เอส หนึ่งสองห้า นะครับ อยู่ต่อกล่อง U-Box ออกมา ก็จะมีก็ตรวจสอบนะครับใช้ร่วมกับ Vespa ซี เอฟ Moto นะครับ ระหว่างย่อ Vespa กับ ซี เอฟ Moto ใช้ขั้วขั้วนะครับ ดี ที ซี นะครับด้วยใช้สาย K-line ตัวเดียวกันนะครับนะ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เรียกดูรหัสความผิดปกติได้ เสียบขั้ว ดี ที ซี นะครับกับสาย K-line เข้าไปแล้วนะครับ ก็ สายสีแดง ขั้วบวกนะครับ เข้าขั้วบวกแบตเตอรี่ด้วยเอาไฟเข้านั่นเองนะครับ คลิปกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ครับ แล้วก็แค่นี้ก็เข้าระบบได้เลย เรียกดูปัญหาอะไรต่างๆได้นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจหน่อยนะครับ เพื่อ ดูค่าการทำงานของเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์จะได้ทำงานครบๆ เราจะได้ดูข้อมูลนะครับ ถ้าไม่เปิดเราก็ไม่มีข้อมูลนะครับนะ ก็เข้า K-line ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา มองก็เห็นโลโก้เปอร์ของนะครับ พี เอช โอ Vespa นะครับ มันมีสองย่อในนี้นะครับ ระหว่าง พี เอช โอ กับ Vespa เข้า Vespa นะครับ แล้วก็ เอส หนึ่งสองห้า ไอ ครับตัวแรกเลย นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าดู รหัสความผิดปกติ ตอนนี้ตามมานะครับขึ้นรหัสสามตัวนะครับขึ้นรหัสสามตัว นะเป็นตัวต่างๆ แล้วก็ ข้อมูลอื่นๆนะครับมีเพิ่มเติมถ้ามีโอกาสก็ ลองดูได้นะครับผมจะไม่ตีลึกเยอะ นะครับ แล้วก็หน้าพารามิเตอร์ครับข้อมูลประมาณนี้นะครับ สตาร์ทเครื่องดูข้อมูลความการทำงานนะครับว่าค่าต่างๆอยู่ยังไง อันนี้อาจจะ หลุดเชื่อมต่อใหม่ได้นะครับนะ อันนี้หลุดเลยเชื่อมต่อใหม่ ครับ เข้าเคไลน์ครับ เข้าเวป้า เอส หนึ่งสองห้า ไอ
รุ่นนี้เหรอ ไฟฟ้านี่เหรอู
ด รหัสความผิดปกติครับ
เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
หน้าพารามิเตอร์ข้อมูลต่างๆอ่าล็อกเครื่องเดิมบอลอยู่ที่ประมาณ
คันนี้มันขึ้นอยู่พันแปด
พันเจ็ด พันแปด นะครับ พันแปดร้อย หัวจิต ประมาณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับสี่กว่า นะครับ สี่จุดหก เกือบห้า นะครับหัวฉีดเปิดนานนะครับ เปิดนานกว่าค่ายญี่ปุ่นนะครับถ้าสังเกต ส่วนข้อมูลต่างๆคร่าวๆประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดูรหัสความผิดปกติ สามตัวนะครับเดี๋ยวลบลาน ลบก็เหมือนกันครับไปที่รีเซ็ตรหัสความผิดปกติครับรีเซ็ตรหัสความผิดปกติกดใช่เข้าไปแล้วก็แค่นี้ครับลบเสร็จแล้ว นะครับ ข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเวป้าเดี๋ยวจะมีโอกาสจะเอารุ่นอื่นมาให้ชมกันนะครับสอบถามแนะนำกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยครับ